ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
มากินราดหน้าด้วยกัน อร่อยนะ ที่วัดมีอาหารเจด้วยพี่น้อง นี่ผัดไทย อร่อย อร่อย เดี๋ยวจะซื้อไปกินด้วย ไปกินที่โรงแรม อาผัดไทยสองห่อ แล้วก็ราดหน้าห่อหนึ่ง อร่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็จะพามาเที่ยวกราบไหว้ขอพรวัดห้วยปลากั้งกัน มาผูกบุญสัมพันธ์กันนะครับผมก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นวัด หนึ่งเดียวที่ เอ่อ มีพระ แม่กวนอิมเนาะ ประมาณนั้นที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมประมาณนั้น อือฮึ อันนี้ก็ให้ดูลวดลายของการแกะสลักนะครับผมก็ อ่า เขาเรียกว่าที่เนี่ยถูกมากๆ มี มีอาหารเจเป็นโรงทาน นะครับผมประมาณนั้น ก็ ก็ไม่เชิงว่าโรงทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าตามศรัทธา บริจาคตามศรัทธาครับผม อือฮึ ประมาณนั้น แล้วก็มีกาแฟ มีเครื่องดื่มน้ำหวาน กาฟงกาแฟ เป็นกาแฟสดด้วยนะ ชานม ชาเขียว ชาเย็น ก็ ยี่สิบ บาท แก้วหนึ่งก็รายได้ก็เข้าทางวัดเลยนะครับผม ซึ่งเป็นมีอาหารเจ ซึ่งเป็นว้าว ว้าวมาก ทึ่งมาก แล้วผมก็เอาไปกินที่โรงแรม เอ่อ ซื้อไป ห้า ถุง <chuckles> อร่อย อร่อยมากๆนะผม ใครไปกินไปกินผัดไทยนะ ไปกินราดหน้า อร่อยประทับใจมากๆ วันนี้ก็ได้มาผูกบุญสัมพันธ์กับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ตำบลริมกกนะผมที่วัด อันนี้ก็ทางเดินเข้าไปละ เราจะขับรถเข้าไปก็ช่วงฝนตก จะบอกว่าเราไป ไปเขา เราไป เอ่อ ไปเขาเรียกว่าน้ำพุร้อนเนาะ ไปประมาณเนี้ย เราขึ้นไปบนดอยกัน ทีนี้ ฝนตกไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงฝนตกอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นบรรยากาศหลายๆอย่างนะครับผมก็เห็นนักท่องเที่ยวขี่ช้างขี่อะไรเงี้ยนะครับผม เสร็จแล้ว ขากลับเราก็เลยจะมาแวะ เราคิดว่า มันจะ เอ่อ พรุ่งนี้เช้าจะต้องบินกลับแล้วนะครับผม ก็ช่วง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้ำท่วมนะครับผม <chuckles> จะขอสารภาพว่าเพิ่งมีเวลามาตัดต่อนะครับผมประมาณนั้นก็โชคดี โชคดีมากๆที่แบบว่า ตรงที่แบบว่า เอ่อ เราขึ้นเครื่องได้ประมาณแค่สองวันเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็ งด งดโดยสารทั้งหมด ปิดสนามบิน ปิด เอ่อ คมนาคมขนส่งทั้งหมดเลย ช่วงนั้นช่วงวิกฤตเนาะ ประมาณนั้น ก็เราได้มาผูกบุญสัมพันธ์ แล้วเราก็ดีใจที่เราได้มา เอ่อ เขาเรียกว่ามาร่วมบุญถวายน้ำดื่ม แล้วก็ถวายข้าวสาร อาหารแห้งนะผมช่วยเหลือ เอ่อ ผู้อุทกภัย ในการครั้งนี้ด้วย เรา เรารู้สึก รู้สึกว่าเราประทับใจแล้วเราก็ดีใจ เราได้เห็นวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นอะไรที่เราก็ทึ่ง เราเดินทางมาจาก เอ่อ จังหวัดศรีสะเกษมาที่จังหวัดเชียงรายเนาะ แล้วก็จองตั๋วเครื่องบินในข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นกาแฟที่แบบกาแฟพบโชค ซึ่ง เอ่อ เจ้าอาวาสท่านชื่อ เอ่อ ชื่อ เอ่อ พบโชคเนาะ ประมาณนั้นท่านก็ ดีใจดีใจเพราะว่าวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ มีโรงพยาบาลอยู่ในนั้นด้วย นะผมมีแบบโรงพยาบาลแบบได้รับมาตรฐานเลยอะมีฮอลงอะไรลงแบบ เราเห็นเราดีใจ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันไปไหว้พระแม่กวนอิมกันนะครับผมประมาณนี้ อืม แล้วเราก็จะขึ้นไปชั้นชั้นที่เก้ากันเลยนะผม อ่านะผมท่านใดที่มาครั้งแรกแนะนำให้ไปเนาะเป็นการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งเสียดายผมเอ่อปิดเสียงบรรยากาศนะผมเนื่องเนื่องจากว่าเอ่อทางวัดเปิดเสียงเพลงผมกลัวติดลิติดลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ถ่าอ่าตัดต่อที่สุดท้ายเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าตัดต่อยากพอสมควรทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไหว้อ่าตรงนี้กันเสร็จแล้วเราจะไปพาไปโบสถ์ไปชมโบสถ์เสร็จแล้วเราก็จะพาไปขึ้นตัวองค์พระแม่กวนอิมนะครับผมก็คือมีสามจุดนะรอบนี้นะครับผมก็ก็ก็ดีใจ อันนี้เราจะถวายข้าวสารกัน ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลด้วยกันเนาะการที่ผมทำคลิปเข้ามาเพื่อเป็นการที่ส่งเสริมในเรื่องของการการท่องเที่ยวส่งเสริมเรื่องเรื่องของการกราบไหว้พระทำบุญสร้างกุศลกันหมั่นทำบุญสร้างกุศลเนาะคิดดีพูดดีกระทำดีนะครับผมสิ่งไหนมันผิดพลาดก็เอ่อเปลี่ยนแปลงเอาบทเรียนมามาแก้ไขนะครับผมให้มันดีๆขึ้นไปนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่ดีงามหมดนะครับผมประมาณนี้อืมประมาณนั้นนะครับผม อ่ะแต่เราจะกราบไหว้ขอพรกัน นะครับผมก็กาแฟยี่สิบบาท อาหารมีอาหารตามสั่งนู่นนี่นั่นก็ นะครับผมก็เป็นมีอาหารเจ ซึ่งซึ่งมันมีหลายหลายหลายจุดหลายศูนย์เนาะในศูนย์บริการก็จะมี อาหารที่ที่ผมตรงไปไปตรงจุดนั้นนะมันจะเป็นอาหารมังสวิรัติอาหารเจนะครับผมก็จะมีมีหลายจุด เป็นบรรยากาศที่ดีผมเช่ารถมอไซค์เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปรวมนะครับผมว่าสามไปนอนสามคืนสามคืนสี่วันเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาท จะได้ว่าเออท่านที่อยากจะไปเนี่ยจะได้แบบคำนวณตังค์ถูกเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าว่าเออคน อ่ามีตังค์อยู่แล้วก็คืออยากไปไปเลยสิ่งสิ่งที่ว่าผมก็คือแบบว่าผมก็เป็นสไตล์ของผมนะครับผมเรามีเงินเดือนไม่ได้เยอะเงินเดือนเดือนละ สองพัน สามพัน เราก็เก็บหอมรอมริบอ่าแล้วหักค่าใช้จ่ายเดือนละห้าร้อย ห้าร้อยแล้วก็เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อได้มาเที่ยวมาส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเราก็ รวยในแบบของเราเนาะก็มีความสุขในแบบฉบับของเรามันไม่จำเป็นต้องเอ่อหรูหราอะไรมากมายแค่นี้เราก็มีความสุขคำว่ารวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่ที่ความพึงพอใจแต่คำว่าคนน่ะไม่มีความพอดีนะครับผมอยากได้ก็อยากได้อีกถ้าเราไม่รู้จักปลงก็ไม่ได้เนาะประมาณนั้นนี่เจอพระแม่เอ่อพระสังกัจจายนะครับผมเราก็เอาเงินมาไว้ตรงตรงมือท่านน่ะแล้วเราก็กวักกวัก เงินเข้ากระเป๋านะครับผมอันนี้มันเป็นเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะประมาณนั้นก็ก็ลองลองทำดูนะครับผมประมาณนี้อืมนะครับผมก็คิดดีพูดดีกระทำดีเนาะทำความดีสิ่งดีๆก็จะเข้าหาเรานะครับผมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับผมที่มันไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนใครทั้งทางตรงทางอ้อมนั่นคือการเป็นเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตของ การทั้งผู้บำเพ็ญธรรมหรือไม่บำเพ็ญธรรมหรืออะไรก็ตามนะครับผมมันมันเป็นศีลศีลเอ่อดั้งเดิมของเราอยู่แล้วเป็นศีลในห้าข้ออยู่แล้วเนาะประมาณนั้นก็นะครับผมหันมาทานมังสวิรัติทานเจเนาะทานเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นการสะสมเสบียงบุญกัน นะครับผมวัดนี้ก็เป็นวัดที่แบบว้าวเลยนะครับผมประมาณนี้ก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหารการกินนะครับผมก็เข้าทางวัดหมดเลยแล้วเราก็ได้ร่วมเขาเรียกว่า อ่าเป็นมูลนิธิ ด้วยแล้วก็เป็นอ่า รักษาให้กับ ประชาชน ในละแวกนั้นแล้วก็ทุกๆที่นะครับผมเพราะว่า อ่าเป็นเป็นวัดที่ สร้างโรงพยาบาลด้วยซึ่งซึ่งอะไรก็เป็นน่าทึ่งเดี๋ยวดูบรรยากาศไปนะครับผมสิ่งที่ผมประทับใจเชียงรายเชียงรายเป็นจังหวัดที่ เอ่อค่อนข้างเงียบสงบและร้านเจเยอะมากท่านใดที่ได้ดูคลิปของผมนะเราจะมีร้านเจไปทุกคลิปเลยนะครับผมประมาณนี้มีร้านเจทุก ที่และร้านเจเยอะมาก เดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมไว้ให้ว่าร้านเจมีที่ไหนบ้างนะครับผมประมาณนี้ก็ใช้ดุลพินิจเอาเนาะลิ้นใครลิ้นมันนะครับผมชอบความแตกต่างก็ไม่เหมือนกันสไตล์ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งที่ผม ที่ผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเชียงรายซึ่งเวลาผมไปเที่ยวที่ไหนส่วนใหญ่ผมจะไปเที่ยวแบบ เขาเรียกว่าไปเที่ยวแบบทำบุญมากกว่าเพราะว่า เราต้องรู้ว่าเราลงทุนกับสิ่งใดไปแล้วเราจะได้กำไรมากที่สุด ได้ผลประโยชน์มากที่สุดอืมประมาณนั้น อืมแต่ว่าที่ผมไปกระบี่นั่นก็คือจะเป็นแนวที่แบบว่าไปแนวธรรมชาติทะเลคือไม่เคยดำดำน้ำดูปะการังเราก็ไปมันก็ได้ความสุขอีกแบบนึงเนาะเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบนึงนะครับผมประมาณนี้มันก็คนละแบบกันแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีงามหมดแต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็นเรื่องของการทำบุญกราบไหว้พระก่อน อ่าถ้าเคยไปจบแล้วเราก็จะไป step ต่อไปว่าเราจะไปไหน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 อ่าประมาณนี้นะครับผม อืมอันนี้เป็น พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมเนาะก็คือถ้าเป็นยุคปัจจุบันนี้ผมก็จะเรียกพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมนะครับผมเพราะว่าท่านก็เมตตากรุณาต่อประชาชนและต่อเวไนยต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่ต่อประชาชนสิต่อเวไนยต่อเขาเรียกว่า ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมประมาณนี้ก็อันนี้เป็นพันมือพันกรพันศีรษะเขาพูดแบบภาษาบ้านๆหน่อยเนาะประมาณนั้นไม่ไม่เก่งเรื่องราชาศัพท์เพราะว่าในช่วงช่วงที่ภัยพิบัติมาเยอะท่านก็ได้เนรมิตว่าขอให้ช่วยผู้คน ได้มากที่สุด นะครับผมท่านก็เลยเนรมิตกลายเป็น ศีรษะมือทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะมองเห็นและฉุดช่วยแต่การที่เราได้ทานมังสวิรัติทานเจที่ผมเคยเน้นย้ำไปว่าจะเป็นการที่ฉุดช่วยได้เร็วที่สุดเพราะว่าแรงกรรมจะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ทานนะครับผมเพราะว่าอย่างนี้ เพราะว่าฟ้าดินยุติธรรมเสมอนะครับผมประมาณนั้นอืมเคล็ดลับพอเรามาตรงกระถางธูปใช่ไหมผมเวลาจุดธูปเสร็จแล้วให้เอามือกวักเข้าหาตัวเราเอาผงเอาควันธูปแบบกวักเข้าหาตัวเราสามครั้ง ให้คำอธิษฐานสำเร็จผลนะตรงนั้น อ่ะเสร็จแล้วเราเข้ามาในโบสถ์ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆ จริงๆอ่ะผมตัดต่อมาเป็นชั่วโมงเลย อ่ะคลิปนี้สองชั่วโมงที่ในการตัดต่อนะ เดินเที่ยวอ่ะประมาณสามชั่วโมงในในวัดนี้ แต่ผมตัดต่อแล้วแค่ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันวันที่มาเนี่ยเป็นกิจกรรมของอ่าทางพระสงฆ์ที่ว่ามีเอ่อเขาเรียกว่าพิธีของพระพุทธศาสนานะครับผมเป็นเป็นพิธีใหญ่เลยนะครับผมก็ได้มาพอดีนะครับผมแล้วก็วันนั้นก็เป็นฝนตกตลอดแล้วแล้ววันที่ผมมาวัดฟ้าเปิดแล้วก็ได้รูปบรรยากาศที่สวยงาม งามมากๆเอ่อจะบอกว่าเจ้าเมืองที่จังหวัดเชียงรายเจ้าที่ที่จังหวัดเชียงรายอะไรเนี่ยจะเป็นชอบลักษณะที่ความเงียบสงบ จะสังเกตว่าเมืองเชียงรายจะเป็นอะไรที่เงียบและเรียบร้อยมากๆแม้แต่จะไป ไม่ได้ไปกินเหล้านะไม่ได้ไปเอ่ออ่าในส่วนของตรงนั้นแต่เราขับรถผ่านเออเราเห็นแบบกินเหล้าเขากินแบบเออเงียบๆสงบกันดีเขาแบบตุมุติมิกันดีนะประมาณนั้นนะ <chuckles> ประมาณนี้เออแล้วเราเห็นแล้วเออบ้านเมืองเขาจะมันจะฉีกแนวกับเชียงใหม่เลยอะเออเชียงใหม่ก็จะเป็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งอันนี้ก็เป็นในโบสถ์เนาะซึ่ง <tsk> เป็นความที่มันเป็นงานงานศิลป์ที่มันคลาสสิกมากๆซึ่งมันเป็นงานที่แบบ ว้าว นะครับผมเรียบง่ายแต่หรูหรา เพราะว่าอะไรแบบการแกะสลักการลวดลายที่เราไปไปเห็นการที่เราเห็นในรูปเนี่ยกับเห็นจริงๆมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมแต่ว่าท่านใดก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันร่วมเอ่อเขาเรียกว่า ผมก็หวังว่าคลิปเนี้ยมันจะเป็นเสมือน guideline กับพี่น้องทุกท่านเป็นเสมือนกับสิ่งดีๆเข้าหาท่านแล้วก็เป็นเสมือนกับว่าเหมือนกับพี่น้องทุกท่านน่ะได้ไปดูด้วยได้ดูคลิปของผมเนี่ยก็เสมือนกับได้ได้ไปในในจุดๆนั้นนะครับผมประมาณนี้ก็ ขอร่วมบุญกุศลด้วยกันเนาะอธิษฐานด้วยกันนะผมก็เป็นบรรยากาศที่ที่ดีแล้วก็ขอบคุณที่เอ่อคอยให้กำลังใจกันมาคอย support กันมานะครับผมไม่ว่าจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งดีไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีหมดมันเป็นเรื่องราวที่ที่เราต้องอ่า happy นะครับผมประมาณนั้นเนาะประมาณนี้ก็การเดินทางของ เอ่อวัดห้วยปลากั้งเนี่ยผมเช่ารถมอไซค์นะครับผมก็วันละสองร้อยห้าสิบเช่าที่สนามบินนะครับผมแต่มอไซค์เนี่ยเราจะไป เอ่อนัดรับที่ที่นั่นแต่เขาจะไม่ได้ส่งรถมอไซค์ที่สนามบินนะครับผมเขาจะให้ไปที่บ้านเขาเขาจะมารับแล้วพาไปที่บ้าน อือฮึไปทำเอกสารกันประมาณนี้ก็ก็โอเคนะครับผมประมาณนั้นคมนาคมเชียง เชียงรายเนี่ยไม่ไม่มีรถบัสแต่ผมจากสนามบินไม่มีรถบัสครับผมผมก็ เอ่อจองจองถูกนะจองถูกเดี๋ยวติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับผมจะไปลำปาง แล้วก็จะไปน่านไปพิษณุโลกซึ่ง จะบอกว่าจองข้ามปี น่านเนี่ยผมจองไว้ตั้งแต่เอ่อ หนึ่งปีสองเดือนผมจองตั๋วเครื่องบิน พิษณุโลกผมจองหนึ่งปีเต็มนะผมแต่เอ่อ ลำปางเนี่ยผมจองตอนเอ่อประมาณ หก เดือน เนื่องเนื่องจากว่าช่วงนั้นเอ่อเอเชียจัดโปรโมชั่น ต้องขอบคุณสายการบินเอเชีย แล้วก็ วี เจ แล้วก็ขอบคุณเอ่อเขาเรียกว่า ธนาคารกรุงเทพ แห่งประเทศไทยที่ให้บัตรเครดิตที่แบบว่าสามารถบินได้แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคือแบบว่า ล่าวมัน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 มีสิทธิพิเศษที่ดีๆเนาะท่านใดที่ว่ามีบัตรเครดิตนะของธนาคารกรุงเทพอย่าลืมไปขอบัตรเอ่อขอบัตรกรุงเทพที่มันแบบว่า ของสายการบินเอเชียแล้วสามารถขอได้ในวงเงินที่เหมือนกันเนาะประมาณนั้นอืมเมื่อก่อนเคยทำเอ่อทำงานแบบเซเว่นแล้วเงินได้เงินเดือนสูงนะครับผมแล้วก็ทำเอ่อราชการนะครับผมก็เลยมีในส่วนของตรงนี้เข้ามาเนาะแต่ปัจจุบันเราออกมา เอ่อในเรื่องของช่วยงานทำโรงเจเป็นจิตอาสาล้วนๆไม่ได้มีเงินเดือนอะไรแต่ว่าก็จะมีเงินเดือนที่เอ่อในทางบ้านแบ่งให้เนาะก็เดือนละ สองพัน สามพัน หักค่าประกันก็เหลืออยู่พันหนึ่งก็จะมาใช้จ่ายในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บไว้เดือนละห้าร้อยอยากจะไปเที่ยวไหนเราก็ไปไปไปในงบเท่านี้เรา happy แค่นี้แล้วก็เราก็มีความสุขแค่นี้เมื่อก่อนเนี่ยถ้า ถ้าเราไม่ได้ออกบำเพ็ญธรรมไม่ได้อะไรนะผมจะมีความรู้สึกว่าผมจะเครียดมากเลยถ้าเราไม่มีเงินแบบ สามสี่พัน ติดกระเป๋าเราเราจะเครียดมากแล้วเราก็จะแบบไม่อยากจะไปไหนไม่อยากจะทำอะไร แล้วก็อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนทำงานหนักทำงานแบบควงกะนะครับผมขนาดรับราชการพอเลิกงานห้าโมงเย็นก็ไปทำเซเว่นต่อกลับเที่ยงคืนเนี่ยอยู่อย่างงี้ตลอดเวลาทั้งชีวิตอยู่งี้อยู่งี้ตลอดแล้วเราก็เลยว่ารอให้เรารวยก่อนแล้วเรามีตังค์ก่อนเยอะๆเราถึงจะมาเที่ยวแล้วเรามาย้อนบำเพ็ญเสร็จเราบำเพ็ญธรรมจนมาได้ประมาณสิบกว่าปีเนาะ แล้วเราเข้าชั้นเรียนมาตลอดเราก็ย้อนมองส่องตัวตนว่า จะรอให้รวยจะจะรวยถึงเมื่อไหร่แล้วคำว่ารวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับผมการ มันก็เรียกว่า มันไม่มีทางเพราะว่าอะไร บางคนหยิบจับอะไรก็รวยบางคนหยิบจับอะไรก็ไม่รวยเกิดจากอะไรเกิดจากบุญวาสนาของเราทำมาแค่นั้นเราต้องยอมรับสภาพของเราแค่นั้นทีนี้เราก็มาเปลี่ยนความคิดของเราว่า เรามีตังค์อยู่ สองพัน เราก็รวยของเราแล้วใครจะรวยไงก็ช่างแต่เรารวยแบบของเราแล้วเรา happy แบบของของเราแล้วเรามีความสุขแบบของของเราแล้วอะไรเงี้ยอืมโอเคอันนี้เราก็มาถึงอ่าด่านที่สามเป็นด่านที่เราจะขึ้นไปองค์พระแม่กวนอิมเราจะไปดูช่องประตูอ่ามังกร นะครับผมซึ่งเราจะต้องเอ่อซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์ไปนะครับผมเสียค่าไฟเนาะประมาณนั้นเอ่อผมจำไม่ได้ว่ามันยี่เอ่อยี่สิบเอ่อยี่สิบเจ็ดชั้นนะครับผมขึ้นลิฟต์ไปแต่ มันจะไม่ใช่ว่าเราจะต้องชมชั้นที่สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะไม่เราจะไปดิ่งไปชมชั้นถ้าจำไม่ผิดยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกนี่แหละยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเออได้แค่นั้นครับผมจะมีแค่นี้คือให้ไปดูเอ่อ บันวิวทิวทัศน์ แล้วก็ไปส่องประตูมังกรเป็นสิริมงคลเนาะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาพประวัติของพระมหาเอ่อพระมหาโพธิสัตว์ กวนอิมนะครับผมที่เอ่อเรื่องราวตั้งแต่ท่านเอ่อบรรลุธรรมแล้วก็สำเร็จธรรมกลับคืนไปจนได้อริยฐานะนะครับผมประมาณนี้ก็ด้วยความที่เอ่อบำเพ็ญธรรมในการเคี่ยวกรรมต่างๆนานาไม่ว่าจะเจอเอ่อเรื่องร้ายๆใส่ร้ายป้ายสียังไงพระองค์ท่านก็ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยต่อการบำเพ็ญธรรมเนาะถึงได้บอกว่า อ่า มารไม่มีบารมีไม่เกิดนั่นเองนะครับผมหากเราผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้มองทุกอย่างด้วยความที่มันเข้าใจแล้วก็มันก็จะแฮปปี้เนาะการที่เรามองคนอื่นเป็นยังไงก็ช่าง ไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมองที่ตัวเราบำเพ็ญธรรมย้อนมองส่องตนทุกอย่างโกรธใครก็ช่างให้ให้เข้าหาตัวเรา เราจะรักใครชอบใครเข้าหาตัวเราการกระทำทุกอย่างเข้าหาตัวเราสุดท้ายก็จบที่ตัวเรา นะครับผมย้อนมองส่องตนวันนี้เราได้พูดจาอะไรออกไปให้ย้อนมองส่องตนวันนี้ผมได้เอ่อเขาเรียกว่ามาเสนอผลงานในการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยผมก็ย้อนมองส่องตนว่าเอ่อสิ่งที่เราได้เสนอไปเนี่ยมันดีแค่ไหนเนาะประมาณนั้นแต่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งคู่บวกคู่ลบเพื่อให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแต่เราให้กราบขอบพระคุณ วันนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณเอ่อ เอฟ ซี ทั้งการท่องเที่ยว เอฟ ซี การทำอาหารเจ เอฟ ซี สัตว์เลี้ยง เอฟ ซี การบินโดรน นะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี เรื่องคลิปธรรมะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เราก็ร่วมดำเนินงานไปด้วยกันเนาะแล้วก็ร่วมแบ่งปันกันมันไม่มีใครที่จะทำถูกใจเราไปซะทุกเรื่องแต่เราก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องท่าน มีแต่ความสุขนะครับผมนี่ บรรยากาศแบบดีมากเลยนะครับผมคือแบบ เราเห็นการแกะสลักงานศิลป์ แล้วก็มีประวัติและเรื่องราวแต่เสียดายเสียดายคือเราต้องปิดเสียงเพราะว่าเราคุยกันเยอะมาก เราคุยกันไปแล้วนักท่องเที่ยวเยอะมากชาวต่างชาตินี่เยอะมากนะครับผมประมาณนี้อืมแล้วเราก็ดีใจเนาะ การกราบไหว้พระทำบุญสร้างกุศลทำไม่ยากเลยการทานเจก็คือทานไม่ยากมังสวิรัติก็ทานไม่ยากนะครับตอนเช้าเราทานกาแฟทานขนมปังก็เป็นเจเป็นมังไปแล้วนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เวลาเราจะนอนตอนจะนอนเนี่ยเราก็นั่งสมาธิหน่อยหรือว่าเราจะกราบพระสามกราบแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็อาราธนาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเนาะนั่นแหละครับผมเป็นการสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยเมื่อสิ่งร้ายๆเข้ามามันจะทุเลาและเบาหายไปจากหนักเป็นเบาจากเบาทุลีไปนะครับผมไม่ว่าเราจะเจอเจอเรื่องราวอะไรมันจะทำให้เรามีปัญญาและเกิดปัญญามากขึ้นนะครับผมแต่แน่นอนว่าสิ่งสำคัญของผู้บำเพ็ญธรรมหรือว่าไม่บำเพ็ญธรรมก็ตามเรื่องแรงไฟสุดขุมนะครับผมถ้าเราคุมได้มันจะเป็นสิ่งที่ดีขัดเกลาไปเรื่อยๆนะครับผมอะไรที่มันดีก็ขอให้มันดีขึ้นไปอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันเปลี่ยนแปลงและแก้ไข ผมก็ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะครับผมดีใจที่พี่น้องทุกท่านได้มาดูคลิปของผม ไม่รู้ว่าจะเบื่อกันเลยยังนี่คุยอยู่คนเดียว <laughs> <laughs> พี่น้อง เออ ประมาณนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปเนาะ ประมาณนี้ผมก็ อืม กลัวจะเหงา เพราะว่าเราปิดเสียงทั้งหมดเลย จริงๆเราคุยกันตลอดคลิปเลย ในคลิปนี้ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดี ดีมากๆ นี่ให้ดูมุมสูงนะครับผม ยื่นกล้องไปกระเสียว กลัวความสูงดาพี่น้องเอ้ย มันสูงจริงๆเด้ นะครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไป นั่งรถ นั่งรถนี่ก็นั่งฟรี เอ่อ ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่เชิงว่านั่งฟรีนะครับผมว่าบริจาคตามศรัทธาเนาะ ห้าบาท สิบบาท ชำระหนี้สงฆ์ เวลาผมไปวัดเนี่ย ผมอันดับแรกผมจะชำระหนี้สงฆ์ เพราะอะไรบางครั้งเราต้องเข้าห้องน้ำ ห้องอะไร แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอดีตชาติเราได้ เอ่อ เขาเรียกว่าติดหนี้สงฆ์หรือเปล่า การอธิษฐานมีหนึ่งบาทอธิษฐานไปว่าสาธุ มีหลวงพ่อที่ว่าผมนับถือหลวงพ่อคงเนาะ ประมาณนี้วัดเขาสมโพธิที่ทานอาหารเจอาหารมังสวิรัติ ท่านบอกว่าเรามาจำศีลถือศีลแปด อ่า อยู่เป็นเดือน แต่เรามีเงินอยู่ อยู่แค่บาทเดียว เราก็สามารถอธิษฐานว่าสาธุเงินหนึ่งบาทนี้เป็นเงินของข้าพเจ้า ขอร่วมชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมดอะไรก็ว่าไป เรามีแค่นี้ มันเกิดจากความศรัทธา แค่หนึ่งบาทหยอดลงไปบุญกุศลก็เกิดแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำมากทำน้อย ไม่สำคัญ สำคัญแค่ว่าจิตหนึ่งใจเดียวของเราอ่ะ เราศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาแค่ไหน นะครับผม ทำโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ทำทิ้งทำขว้างแล้วลืมสิ้นไป ประมาณนี้ มันก็จะเกิดบุญกุศลที่มหาศาลเลยทีเดียว มันจะได้ทั้งบุญและกุศล กุศลนี่จะใช้ในเวลาเรายามเราเสียชีวิตจะได้เลื่อนอารยฐานะ ส่วนบุญนี่จะใช้ในชีวิตบนโลกใบนี้ เช่นอะไรครับผม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับต่างๆนะครับ ความเป็นอยู่ในบ้านเรือนบ้านช่อง บริวารนะครับผม นั่นคือเป็นบุญหมดเลย ความอุดมสมบูรณ์เป็นบุญหมดเลย กุศลไม่ใช่ ถ้าเราทำแล้วเราหวังผลเราจะได้แค่บุญ แต่ถ้าเราทำแล้วทำทิ้งทำขว้างแล้วลืมสิ้น เราจะได้สองเด้ง คือได้ทั้งบุญและกุศลนะครับผม ประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็เจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องการบุญกุศล แต่ต้องการ เออ ขอ ผู้ขออภัย เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไม่ได้ต้องการบุญนะ บุญไม่สามารถที่จะไปอะไรได้ ถ้า ถ้า ถ้าเราศึกษาได้ลึกๆ กุศลที่จะสามารถล้างสลายได้ นั่นก็คือจิตใจของเราว่าเราอโหสิกรรมได้ขนาดไหน เหมือนกับเราอโห ขออโหสิกรรม ขอขอโทษ ขออโหสิกรรม ฉันขออโหสิกรรม อืม แล้วการอโหสิกรรมเราได้เข้าถึงจิตใต้สำนึกเราแบบซึ้งจนน้ำตาไหลไหม เราได้ขอโทษอย่างจริงใจไหม นั่นแหละครับผม เนี่ยเขาต้องการแค่นี้นะครับผมประมาณนี้ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะประมาณนั้นก็มันเป็นสิ่งที่ดีหมดก็ถ้าท่านใดมีใครมาชวนไปขอกราบรับวิถีธรรม มีตะเกียงสามดวงให้รีบไปอยู่ซุกเอ่อเขาเรียกว่ายุคของพระศรีอานหรือว่าพระศรีอริยเมตไตร
แต่ละชั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ
เวลาปู่ย่าตายายสอนเราให้แบบว่า อธิษฐานเนาะข้าของข้าพระเจ้าเขาอย่างดอกบัวยกขึ้นเป็นหัวถวายแก่พระสงฆ์จิตใจมุ่งจำนงมุ่งตรงสู่พระนิพพานขอให้
มันมีเพลงติดมาไง มันมันมีเพลงติดมาก็เลยต้อง
ดวงแก้วขอให้แคล้วห่วงมาร
เริ่มใหม่หมดเลย อันนี้จะอันนี้วัดนี้จะเป็นวัดที่ตัดตอนนาน
ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้าเถิด
คิดว่านะ
นั่นแหละครับผมพระศรีอานมาแล้วนะครับผมประมาณนี้แค่เราอุบัติ
แค่สามสามที่นี้ก็โอ้อืม ทั้งวันแล้วเนี่ย
ให้เราไปกราบขอรับวิถีธรรม
โอ้พี่แต่คนเยอะมากเลยอ่ะ
เราจะมีเราจะเรียนมาศาสตร์ไหนก็ช่าง นะครับผมผมก็มีทุกศาสตร์ผมเรียนทุกศาสตร์แต่ให้เราให้วางความรู้ไว้ก่อนให้เราไปกราบขอรับวิถีธรรมก่อนเมื่อไปกราบขอรับวิถีธรรม
มันจะมีที่นั่งหรือเปล่าป๋า
แล้วหลังจากนั้นเราจะไปต่อไม่ไปต่อมันเป็นเรื่องของเราเพราะอะไรเพราะว่ามันแต่ละคนอ่ะการบำเพ็ญธรรมจริตของคนเรามันแตกต่างกันไปเนาะเราก็เอ่อเขาเรียกว่า ปล่อยวาง
เรียน เอออันนี้อันนี้
นะครับผมก็อยากให้ไปก่อน
ฮะ
นะผมมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะนี่ผมมาทานผัดไทยแล้ว
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งนั่นนะ
แล้วก็จะมาทานเอ่อราดหน้าด้วยอร่อยแล้วมาเจอคุณพี่ซึ่งมาเชียงเชียงรายครั้งนี้คือ
หนูจะขอติดรูปก่อน จะปรุงก่อน อืมจะปรุงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาช่วงงานเทศกาลที่เอ่อเด็กนักเรียนทั่วประทั่วประเทศนะเขามาแข่งขันเรื่องทักษะ
คือนี้พี่ที่มาจาก
การศึกษาเรื่องทักษะเพราะว่าเชียงรายเชียงรายเขาจะเด่นเรื่องทักษะเนาะประมาณนั้นเขามาแข่งระดับโลกเลยนะผมก็มาเจอซึ่งตอนที่ขึ้นเครื่อง
ดอนเมืองด้วยกัน อะไร จำพี่เขาได้เหรอ ได้ ถ้า เห็นพี่อยู่ที่ดอน
ขึ้นเครื่องจากเอเชียมานักเรียนเต็มเลยเหมือนนักเรียนแบบเหมาลำมากันเลยทีเดียวนะครับผมคุณครูเยอะแยะมากมายโรงแรมนี่ก็มีแต่นักเรียนเต็มไปหมดเพราะว่าเขามาแข่ง
ขอบคุณครับ
ทักษะกันนั่นเองก็ได้เจอคุณพี่นะครับผมเราก็คุยกันนะครับผมก็ดีใจที่เจอกัลยาณมิตรที่ดีเดี๋ยวอย่าลืมนะครับราดหน้าที่นี่อร่อยนะครับผมแล้วก็มีถ้วยมีอะไรให้เรียบร้อยห่อไปกินที่โรงแรมได้สบายก็ขอบพระคุณมากที่รับชมช่องแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมาวันนี้ถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่มีผมในวันนี้ยังไงฝากให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสามารถ บริจาคนะครับผม ให้ค่าเขาเรียกว่าร่วม
ครับ มาสองครับผม
สนับสนุนช่องให้กับผมหรือว่าให้กับค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะผมไม่ว่าจะเป็นห่านไก่อะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าผมก็เลี้ยงแบบเขาเรียกว่า
มาจาก มาจากศรีสะเกษแล้วก็ ยังครับ
เขาเอามาปล่อยเราก็เลี้ยงเราก็ดูแลกันไปแล้วเราก็เออเลี้ยงแบบ
ครับ
ดูแลกันไปเพราะว่าเราที่บ้านเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้อะไรเนาะเราทานอาหารเจอาหารมังสวิรัติโอเคครับสวัสดีครับ
ทำพิธีแล้ว มากินราดหน้าด้วยกัน อร่อยนะ ที่วัดมีอาหารเจด้วยพี่น้อง นี่ผัดไทย อร่อยอร่อย เดี๋ยวจะซื้อไปกินด้วยไปกินที่โรงแรม อาผัดไทยสองห่อแล้วก็ราดหน้าห่อหนึ่ง อร่อย
ว้าว
ไม่ใช่ว่าเขาของสดเลย ชาเขียวก็สด
ชาเขียว อันนี้ชาเขียวสดๆเลยนะพี่ อร่อยไหม อร่อยมาก
อืม
อร่อยนะ
อืม อร่อยอร่อย
อืม โอ้ชาเขียวอร่อยอ่ะ
อืมชาเขียวอร่อย
เนาะ
หอมมาก
อเมซอนอายเลย อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิ แต่ว่าร้านดังๆอายเลยต้องพูดอย่างนี้
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ธรรมะนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมมันตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ